สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับเทพ Valorant
เออ เดี๋ยวพี่ก็ตื่นเต้นมีคนหรอกโอ้ยแต่หัวไปแล้วหนึ่ง เงียบเงียบเงียบให้พี่
เลชัว
พี่ใช้มาธิโอ้ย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 
เลชัว
เลสห้าสิบห้า
พี่ใช้สมาธิพี่ใช้สมาธิ
Thirty seconds left.
มีการโซกสเม็ดครับผม
เซตสโมคครับ
หากันให้ว่อน
โอ้ย
โอ้เขาเห็นเขารู้ว่าคุณพี
กูลืมตรงนี้มันมีกันที่กระโดด ไอ้เขาด่ากู
เออ
เอานะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอันเนี้ยเอาวะล่ะแล้วแล้วไอ้คนนี้เอาวะล่ะ
แทงทีเดียวตายพี
One enemy.
อุ้ย
สิบวิ
ทำคนนี้
ก็เล่นเหมือนตอนเล่นให้กูดูอ่ะจะตกใจอะไร
ฮะฮะ
เออมันหายไปไหนวะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
งงอ่ะ
มันหายไปไหน อุ้ยเดี๋ยวแค่ เดี๋ยวแค่นี่ไง ยิงได้ยิงกันไปแล้วมั้งอะดูทรงอะ
มันจะแฟนแต่ทีมจะวิ่งไปแจก
โอ้ย ไม่เป็นไรเมื่อกี้ฆ่าฆ่าตัวตายเอาอันติฆ่ากันตัวตายเอาอันติ
โมปิดให้
ไม่ใช่อันนั้นดิ
เฮ้ยหลังมาแล้ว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 
ไม่เป็นไรกูทำหน้าที่ของกูที่ดี
รอรอคู่ขนานคู่ขนาน
เมื่อกี้ปืนเป็นอะไรวะไอ้ชิน
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้วอย่าอย่าให้
ปืนเป็นอะไรวะ
เออ
ฟอสเหรอใช้ฟอสเหรอไอ้เหี้ย
เอ้าเฮียนี่มันอยู่ข้างกูตอนไหน
เฮ้ยเฮ้ยชินชินออฟ ชินออฟ สวย อ๋อ
มึงย้อนไปไหน
เนี่ยเดี๋ยวรอรอใช้รอใช้ต่อคนนี้เลยอ้าวไอ้สัตว์เฮ้ย
ฮะ ฮะ เป็นไรกับกูป่ะไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยววีแมทนาวนะไม่กูคนเดียวก็ได้ไอ้สัตว์
เออ
อยากให้พี่เอนตีเฉยๆไม่ใช่อะไร
ก่อนไอ้ใหม่ไปกูจะยิงได้สักตัวไหมเนี่ย
ตอนนี้กี่ตัวได้กี่ตัว
ศูนย์
แต่สแตนยิงให้ไม่นับเหรอนับดิ
ไม่นับ
อ่าอ่างั้นกูว่าลาวเนี้ยได้แล้ว อุ้ย
ขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้เจ็ดขึ้นได้ขึ้นได้
ฮะ ไอ้เหี้ยกูตายโคตรงงเลยสัตว์อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเขามีคนให้โอกาสคุณอยู่คุณ มั่วอะไร หมออยู่เพื่อนผมหน่อยหมอ
อยู่ไปแล้วอยู่ไปแล้ว
โอ้ ไอชิ้นเอาหน่อยไหมสัตว์
อ้าวอยู่ซ้ายอ๋อ
ไอชิ้นเอาหน่อยเว้ยกด
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอลเข้า
เออ ปลดล็อกแล้วนะชิ้นปลดล็อกคำสาปนะ
เยด
เออ
เพื่อมึงโดยเฉพาะ
มึงจะ มึงจะฆ่าเพื่อนอย่างเดียวเลยเหรอ
เฮ้ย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  มาไงอ่ะ
Enemy remaining.
มันมาได้ไงวะ
เสียงไอ้ซันเมื่อกี้โคตรจี้อ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยจะไปเก็บลูกแก้วซะหน่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงพูดที่ไหนวะไอ้ซันเสียง
อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เสียงมึงปั่นยังวะเมื่อกี้ มึงพูดที่ไหนมึงหันหลังพูดเหรอ ไอ้เสียงยังปั่นอะเมื่อกี้
ไม่รู้ มันพูดมาเอง
โอ้โห
มันเป็นเสียงกันเลยเหรอ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวรอรอดูหัวชิน ไอ้เหี้ยโคตรหา
ชินอยู่บนเชือกมัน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 ไม่ดีด
อยู่มิดแล้วอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันปล่อยเจ็ตด้วยนะมันเล็งมึง
โคตรสวยเกิน สวยชิบหาย
Last round in half.
เลย เป็นผัดกระเพรา
บอกแล้ว
Last player standing.
มีดใส่มัน ภารกิจมีด มีดใส่มัน
กูมองไม่เห็นเนี่ย
มีดมันมันพก
กูก็พก มันจะสวยกว่ามึงได้ไง
กูอยู่นี่ เก็บปืนให้ด้วย
เอ้า
ไอ้ปอมปืน
<laughs>
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันหนีไปไม่ได้มันหนีไปไม่ได้มันหนีไปไม่ได้เอามันเอามันเอามัน สวยพี่สวยสวย สวย
เฮ้ยเฮ้ยสวย
สวย
ไปแล้วไปแล้ว
ราเมงราเมงอยู่ราเมงอยู่ราเมงอยู่ราเมง
อุ้ย
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
Spike planted. Placing swarm. One enemy remaining.
มันจะตายแล้ว กูสายยิงเข้าหัวมัน
แก้ได้แก้ได้แก้ได้ชิวเลยแก้ชิวเลย
<laughs>
ได้ถึงตัวมันยัง สวย สวยเว้ย จำลอง
หมอมันติดหมอ
ที่ตัว แม่งโคตรบล็อกอะ
หมอขึ้นไป
บล็อก บล็อกออกมาได้
กูออกไม่ได้เนี่ย
Planted.
อันนี้คือไม่ได้วาร์ปปะ
วาบวาบปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อวาร์ปนี่หว่า
วาบวาบวาบ ไป เฮ้ยอะไรวะน่าอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Last player standing. Spike planted.
<laughs>
One enemy remaining.
โอ้ ย
เอ้า ไอ้
ไอพีพูดช้าไป
หัวเราเหี้ย
อุ้ย
เดียวเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย